สำบายดีสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาทุกทุกท่าน <laughs> หมาก็หนาวพี่น้องเอ้ยนอนเพียงแดดหักบ่แดดบ่มีดอก <laughs> โอ้ยลมมานี่เหรอพี่น้องเอ้ยลมมาเป็นหัวเป็นหัวอ้วนหน้าอ้วนหลัง ลม
ปานลมสา
ลมสา เจดำว่าลมสาไปตายเนาะตอนนี้เฮามาธุระเล็กน้อยพี่น้อง แต่บ้านบ้านสีเขียวหายพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเฮือนบ่ได้หายเด้อพี่น้องคนหาย <laughs> บ้านสีเขียวหายแบบว่า <laughs>
คนน่ะหายเบิดพี่น้องสบายดี
เหลือแต่เจ๊ดำเผาเฮือนพี่น้องเอ้ย อ้าวพัดยังอยู่บ่สนะก็นึกว่าหายแล้ว
มานอนบ่พี่น้อง
<laughs> น่าน เฮ้ยเสือเขาถามกลางเว้นบ่ โอ้ย มันหนาวเนาะพี่น้องลูกไปก็จักสิอิหยังงัวควายก็ปล่อยไป แล้วก็ยามแลงก็แค่ถ่าแต่ผูกมันนะเฮ้ย
น้องควรซื้อหลายแบบปล่อย
บ่ทันได้ปล่อยบ่
ปล่อยก็ได้ได้นอน
เออมันไปนอนนะเฮ้ยแฮ่งสิลำบากเนาะคนแฮ่งบ่อยู่ เมื่อคืนนี่น้องดีแท็กน้องคำแหล่ น้องเยี่ยมน้องมอสเจดำสาวเอื้อยมานอนพี่น้องเอ้ย หนาวๆแนวๆกุ้ย
แล้วก็น้องอ้อนบ่ามี
อืมน้องออนบ่าวมีด บรรยากาศบ้านล้างสีเขียวพี่น้องเอ้ย
น้องอ้อนมาเมื่อแต่เตะบ้านมาคือว่าจะสั่งข้าวปัดกล่องมากิน
คุณน่ะ อีเผือก
แล้วมันก็เตะบ้านมาจ้ะ
อ่า หัวหน้าสิกลับลงมาว่าซั่นมื้อนี้ จักสิฮอดจักโมงดอกเนาะยันค่ำค่ำๆพู้นบ่จัก
มา
อืม
ออกมาช่วยกันเลย
เฮานั่นอยากไปหากบ่จักทางไปจังว่าถามน้องสาวหลาน้องสาวหลาว่า รู้จักแต่เส้นทางใหญ่หักสิแว่เข้าไสบ่รู้ว่าซั่น <coughs> จักสิไปแนวใด บ่าวบอยหั้นไปนอนก็เลยบ่ได้ไปนำติเนาะ เฮาผัดไปกลับมา คันไปเช้าก็ประมาณค่ำพู้นแหล้วเนาะสิฮอดเรือนเนาะ เพราะว่ามันก็บ่ได้ใกล้เด้ ไปจอบไปยามเบิ่งแม่แม่นี่พี่น้องเอ้ย ขนาดแม่เฒ่าอยู่สวรรค์พู้นก็ยังไปเทื่อสองเทื่อพู้นเนาะ อันนี้บ่ฮอดสวรรค์พี่น้อง บ้านใดก็ดำ
ไม่บ่ฟัง
มันใหม่บ่คำ เมืองเมืองหยังก็เฮ้ย เมืองอาจสะพังทองบ่ หรือเมืองหยังบ่รู้พี่น้องเอ้ย
ฮู้ฮู้แต่ว่าบ่แม่นเรื่องเฮา
เออมันคนละเมืองหลาย มันมันไกลจากบ้านเราหลายกิโลอยู่แล้วก็ อ่าห่างกันก็หลายหมู่บ้านเนาะ
เช้าจ่อยน่ะไปหาปูแดงน่ะแต่ว่า
ไปกับไปนะ
จากแต่นี่แต่ว่าเช้าจ่อยไปหาปูแดง
เอ้ยปูแดงมันแพงเด้อแซ่บอีกด้วย เจ้าว่าเพิ่นสิมานำหัวหน้าเนาะเฮ้ยมื้อนี้เนาะ
จังมา
เออ
นางไป สองคืนเลย
สองคืนแล้ว F
ว่าไปไปแต่มือขึ้นตะอีกหนึ่ง
เอฟ ซี ก็ถามเนาะลางเทื่อเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้เข้าเบิ่งช่องที่เขาบอกเนาะ นางจ่อยน่ะไปเผาแม่มินนี่แต่ก่อนหน้านั้นก็นางไปร้องเพลงนางหั้นแหละ บ่ได้ถือสานางดอก
ไปเพลงไปเพลงมัน
แม่นแล้วก็นางไปนอนนำแม่มินนี่สองคืนสามคืนแล้วว่าซั้น
พอดีเลยเช้ามือน่ะนางพอลงมา
อืม
แล้วก็เลยจับให้นางไป
เออ แต่กี้น่ะนางไปหาเลาะเท่าใดคืนบ่ฮอดบ่มานอนบ้านสีเขียวบัดนี้พอดีปรับนางลงมาปั๊บเขาสิไปบ่
อืม
เขาเอานางขึ้นไปนอนอยู่พู้นเลย <laughs> เฮ้ยสอยเงินกูน่ะเสียเฮ้ย
เอา
กูไปปากช่องวานนี่น่ะมึงเห็นแล้วกูแขนน่ะเส้นบักใหญ่น่ะ กลับมาอยู่ตลาดน่ะเห็นอยู่อีซุยก็ว่ายังว่าเห็นเบิ่งในคลิปมันก็เห็นในคอกูน่ะ หากจักเสียตอนใด อืม จั่งว่าโอ๊ยว่ะไปซื้อกุ้งซื้อหมึกอั่น มาให้ลูกสาวกินน่ะสร้อยหายซ้ำ
อืม
ก็ได้ก็ย่างได้กินกุ้งกินหมึก <laughs> มันบ่ตายหามาหาใส่ใหม่อีกเนาะพี่น้อง ก็ราคาก็บ่แพงปานใดดอกพี่น้องเอ้ยแต่เราน่ะแพงมันเราใช้แต่เหิงแล้วพี่น้องเพิ่นบ่เข้าใจว่า อืมทำไมพูดแบบแบบนั้นมันมันก็มันก็แพงอยู่หั้นแหละเนาะเว้าพื้นพี่น้องเอ้ย แต่เราน่ะแพงกว่าเงินแต่เราน่ะแพงมันกว่าเงินอีก โอ้ยหนาว
ร่างล่ำคือเฮาหลาย
อ้าวกูเหยียบอีเผือก <laughs> ว่าเผือก โอ๊ยนอนก็มานอนโต่งลมนี่ก็ไปนอนกัวทางห่มม่วงพู้พิงแดดอยู่เดินทางน่ะ มื้อเช้ากินข้าวกับหยังก่อเฮ้ย
แกงหน่อไม้ปิ้งปลา
อืม
เมื่อคืนนี่นะปิ้งปลาตำมะถั่ว
เออมื้อนี้แกงหน่อไม้ปิ้งปลา
อืม
โอ้ กินแต่แนวดีๆนะเฮ้ยหากสุดแต่บ่พี่บ่
ยังวะ
จ่อยลงจ่อยลงบ่าวบอยว่าเจ๊ดำเฮ็ดกินสู่น้องกินจนนั่นเหลือแต่ห่างกระดูกว่าซั้น <laughs> เราเฒ่าแล้วเนาะพี่น้องมันก็นับมื้อแล้ว
โอ้ยค่ะแล้วมันก็มันมัน
ของแนว
มันบ่มีความตู้อะไรพี่น้องเอ้ยค่ะ
บ่ ของแนวเฒ่าแม่ก็จ่อยพ่อเพิ่นก็จ่อยก็ได้แนวพ่อแนวแม่
บ่มีความตู้แล้ว
ไผอยากเห็นเจ๊ดำตุ้ยส่ำใดล้วนไปเบิ่งคลิปเก่าเราเด้อพี่น้องเด้อ คลิปเก่าเราตั้งแต่อยู่เถียงนาตั้งแต่พู้นแหละ ปีที่ผ่านมาพู้น
บ่มีความตู้
เบิดตุ้ยเพิ่นแหละส่ำนั้นน่ะ ใส่เสื้อมากะแล่ง ใส่ซิ่นนั่น ไอ้จังแหละซิ่นหยังวะ ซิ ซิ่นผ้าสรง
อื
อืมตอนนี้ก็บรรยากาศพี่น้องเอ้ยมันน่านอนจริงๆเลยเฮ้ยบ่าวมีกับป้าน้ำกันนะวะกูสิหลักพักคนก็นะเป็นอะไรแท้บ่หลักเด้อพี่น้องเว้าซื่อๆว่าพักเฮาน่ะกะงามออกงามผักหอมบัวหอมป้อผักซี่น่ะกำลังสิหว่านพี่น้องเอ้ยอ่าเดินเที่ยงเฮาที่อั่นคูณไว้ท่าท่าอันนะพี่น้องเอ้ยท่าลักหัว
บ่แม่นบ่าว
ต้องพังลักหัวซะก่อนจั่งสิปลูกเครื่องกินได้พี่น้องเอ้ย
บ่าวลุงบ่ บ่แม่นบ่าวลุงกับป้านำกันเมื่อวาน
แม่นนั่นแหละเห็นอยู่
เป็นเหล็ก
รอลักหัวน่ะยากยากพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันได้สั่งเขาเผื่อเขาสิตัดให้เนาะคันสิเอาลักดินก็แพงลักหนึ่งร้อยห้าสิบพู้นสิบลักก็พันห้าเนาะเฮ้ยร้อยลักก็หมื่นห้าเอาโก้ยพี่น้องเอ้ย
คือบ่รักดินมันจะบ่ได้เปลี่ยน
โอ้ยหมื่นกว่าบาทพู้นสิร้อยลักก็ได้เงินมาใส่กระดอกกระเดี่ยแท้
ขายข้าวแล้ว
โย้ยข้าวราคาถูกๆนี่เอ้ย
ขายข้าวบ่พอก็ขายงัวแหล้ว
บ่ได้พิบ้าได้เนาะพี่น้องเนาะข้าวนะข้าวใหม่นะหกบาทแปดเท่านะลงอีหลีหลอเออถามแม่ค้าเมื่อวานนี่ตอนนี้เหากำลังกินอีลำนำค่ะพี่น้องเหากินหัวบ่แม่นบาปกินหูมัน <laughs> บ่แม่นบาปกินหูเด้อพี่น้องอีลำนำนะเหากินหัว
น้ำน้ำน่ะเฮาหลายพี่น้องเอ้ย
อืม อีลำนำตัวน่ะเพิ่นพิการบ่อีลำนำตัวนี้เพิ่นมักกินหัวบู๊เพิ่นตัดไม้ให้หยังเนาะน่ะเนาะ
อ๋อ
ผัวพระราหูน่ะพี่น้องผัวเสี่ยวแม่มินนี่
ผ่ามาอีกแล้วสิมาตั้งแต่
อืม เพิ่นรู้อยู่บ่ว่าเสี่ยวไปอยู่พุ่นน่ะเนาะคือสิบ่รู้อีโหน่อีเหน่หยังดอกพี่น้องเอ้ยเว้าก็ใช้แต่ปากเอาบ่ใช้เสียง <laughs>
ใส่เสียงนางบ่ฮู้จัก
ใช้เสียงนางบ่รู้เรื่องดอก <coughs> ออกมาธุระน้อยหนึ่งพี่น้องแล้วก็สิกลับเข้าเมืองหาอาบน้ำแล้วก็สิออกมาใหม่พี่น้องสิออกมากินตำสิเอาแคบหมูออกมาสู่เจ๊ดำกับน้องสลากินพี่น้องเพราะว่ามื้อน่ะเพิ่นบ่ได้กินนำเขาอันนี้เราซื้อกระปุ่นกับผักมาไว้พี่น้องเออมะม่วงกูก็ซื้อเฮ้ยวานนี้
เพราะว่าในน้องสาวหลาไปซื้อมะม่วง น้องสาวหลาซื้อมะม่วงมาสู่กินว่าน
กูก็ซื้อสามหน่วยอยู่ตลาด
อืม
เจ็ดอ่ายี่สิบห้าบาทสามหน่วยนะ
อืม
แปดพันกีบมันถูกเลยก็เลยเอาไปวันไปกับสาวซุยบ่าวใจแม่ว่าให้กูไปขอมะขามยักษ์เออกูสิขึ้นไปขอมะขามยักษ์เลยก่อน
อืมก็เลยแหละ
ป่ะพี่น้องเฮาสิขึ้นไปขอบักขามยากแล้วเนาะไปพ้อกันอยู่พุ่นอีกที่เนาะพี่น้องมึงบ่ไปนำกูบ่เฮ้ยมึงสิเข้านอนหึ
ไปเลยนะไปลูกกูก็หายเลย
เอาไปนำ
ลำน้ำนะ ไปไปกับไป
ป้าป้าไปเอามะขามให้กูมันต้นเตี้ยๆหนึ่ง ป้าพี่น้องไปพ้อกันอยู่เฮือนยายเงิงเด้อพี่น้อง ถ้าลืมว่าถ้าแม่ใส่ก็สิไปเลยเนาะ ถ้าแม่เอาไปเอามะขามอยากมาให้แม่ในเด้อแม่สิต้มปลา
อีลำน้ำก็จะไปนำบ่
ต้มส้ม อะกึยหึนเด้อ ไปพี่น้องไป ฮอดแล้วพี่น้อง คฤหาสน์ยายเงิง ยายเงิงเอ้ย อืมเทน้ำจากแล้ว <laughs> ยายเงิงเอ้ยเทน้ำจาก ฮอดแล้วพี่น้อง
หลังมะขามใหญ่กันเด้อ
เอาโลดแล้ว
หลังมะขามใหญ่กันเด้อ
ยังใหญ่
ขาม
<laughs> ยังใหญ่ ยังใหญ่แล้ว ไม่ชอบมังโลด
บ่ได้ชอบที่ชื่อแล้วหรอกพ่อ
หลักพ่อม อือคือบ่ได้กินจักเถื่อบ่หมากอันมังกรมังคุดนี่บ่
จาก
อ้าวอยู่ห้องน้ำก็เว้าโดออกมาบานนี่ โอ้ย โผดซาตากะยานะกูบ่ได้กินน้ำ
แทนปี
เช้าสามสิบหน่วย
แทนปีมาปลูก
เฮ้ยขุดเอาให้กูหน่อยเฮ้ย ไปกิโลแล้วพี่น้องบ่เอาเด้อของเฮามีอยู่บ่เอากิบ่เอากิโลซื่อๆ
ไม่ใช้ปลูกผักไม่ใช้ตาจ้าเฮ็ดหยังก่อนน่ะนะ
เฮ็ดหยังน่ะ เสียหญ้า
ว่าสิมาหลักมาข้ามให้คนเห็นพะยังมีเจ้าของในนี่อยู่
เออ อืมน่ะเฮ้ยหอมเปเนาะ
อืม
หลายอีหลีเหรอ อืมเป็นเงาเป็นเงาอยู่
เดี๋ยวจะเอาไปเหงาเมื่อครั้ง
เอา จะเอาจริงเหรอ
อืมอืม
ห้องเฮาก็หลายเหงาอยู่อยู่บ้านแถมเฮาปลูกเสคุอีกพี่น้องเอ้ย ปลาเฮ้ยกูเอามาทงหน่อยโพดซะเฮ้ย <laughs> แต่ใจมาขึ้นมาค้ามให้แน่
อ่าต้มมาเดลงน้องนี่ได้จะอะไรบ่
อืมมามามา อีลำน้ำกูจะถีบมันตกน้องเนอะน้ำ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  ป่า
ได้สิอะไรต้มมาเดลงน้องน่ะบ่
เด้อพี่น้องครั้งแรกนะเพิ่นว่ามะขามหวานเนาะ
บ่ใหญ่ข้ามห่วงว่าซั่น
เออพยาภาพห่วง
อืม
ผลสุดท้ายรถ
น่ะก็เห็ดนะ มาหาหมาใหญ่ๆนะ
อืมผลสุดท้าย
ไว้กินสุก
ผลสุดท้ายว่าห่วย
มาสุดท้ายมันสุกไปกินแล้วเออสุกกินแล้วท่านก็นายว่าจาน
เฮ้ยเอาไปดองนะเฮ้ย
เอาไปยังไปดองมาแล้วไปกิน
โอ้ยอีแม่ว่าอยากเห็นเว้าสุรพังโอ้ยกูอยากใส่ต้มปลาเด้เนาะไปเอาให้แม่ให้แม่ก็ละเพิ่นว่า ก็เลยมาเอามาเห็นแล้วก็สิเอาเมื่อหลายๆแล้วจ้ะเอ้ยบ่ได้ว่าเมื่อใส่แต่ต้มปลาแล้ว
เอาผ้ามาเอาผ้ามา
อุ้ย
บ่ได้บ่ได้พ่อใหญ่ค่ำสิให้ เจดำเฮ็ดเด้อเพิ่น
คอยสิบ่ตกน้องวะ
สั้นๆซะซะ
โอ้ยบ่ตกลงไปอย่างหน่อยก็อาบน้ำแล้วนะเลย
เฮ้ย
ให้อาบน้ำยามหนาวเป็นใหม่ได้นี่เป็นใหม่ได้นี่
เออพี่น้อง เป็นใหม่
อืมต้องหัวใจนะใจ
ป้าใจหมาของโค้งนะใจ
นี่นะนี่นะนี่นะนี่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 
โพดโพพี่น้องเอ้ย บ่เคยเห็นแนวนี้จักเถื่อ ใจมันสุกแล้วเอาอันหมากสุกมันไว้เด้อใจ แม่น สิไปปลูกอยู่หน้าซ้ายไม่เฒ่า อืมอืมอืม ป้า อุ้ยอุ้ยหนาวลูกหนาวหนาว
ป้า โชคพี่น้อง
เจดำสะอ่อนมึงหักสิมาเห็นนี่เฮ้ย
บ่เลียวเห็นอยู่กายไปกันมากันนึกว่ามาข้าหวาน
หลักหลักอย่าปากไม่เท่า โอ้ยมันก็สิกินสมมะขามซะแหละมื้อนี้บ่กินแล้วบักม่วงนะ
โอ้ยอันทุ่งก็ได้
หิวเอาเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
มะขามดกอีรอได้มะขามคน
เอาแล้วเอาแล้ว
ที่บ่เบิดเลยนี่ก็สบาย
น่ะค่อยแม่น
บ่เบิดแล้ว
ดีเนาะ
เด้อเอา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 หน่วยน้ำ
ได้มาทางไหนมาน่ะ
ไม้ดำ
ชุบๆมันไว้เด้อ
งามเถอะเนาะ
อืม
เออ
เอาเงินเอาในธงในเสาไหนหนาใหญ่บ่หาให้
ไม่ถุงเลย
อืม
อืม
ตะกี้เฮงดกเพิ่นเก็บไปเป็น
อื
ตาปานว่ะเขาได้ตาเลย
ม หลายอีหลีหลอเด้ แหน่เหี่ยซ้ำ
ยอด
เอาแล้วเอาแล้วดำล้นธงแล้วนี่
อืม
ว่าเอาไปดองไม่เป็นเรื่อง
ปล่อยปลาจากธงปีนี้นะ
จักมันเพิ่น
ซื้อมาแสดงว่าไปซื้อปลาสองแสน
โอ้ โหต้นส้มเสียวก็มีอันนี้อันมันใหญ่เขียวพี่น้องโจรห้าร้อย
สบายดี
ว่าบอก
โจรพันหน้า
ว่าบอกไปเท่าเรื่องเดียว
เอาแล้วเอาแล้ว
อยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อเห็นได้มันหนาวมันล่มกระดักกระเดาะเนาะ
เออ
แม่ใหญ่เขียวอัดหน้าอัดตาอุ้ย
อืม
เขาได้มื้อเลยลมหนาวนี่
อืม อันนี้คอกไก่เพิ่นว่านี่นะ
คือมือหูมือตาสิบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย
เออใดเพิ่นอยู่ทางนี้เนาะใดนี่เนาะเราบ่เห็นจักเทื่อ
อุ้ยคุณนะ
อื ม อ่ะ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 
มันหวานจะสิกินเสีย
เฮ็ดดองเลยนะ
เฮาเฮ็ดบ่เป็น
โอ้ยปอกยากยังใส่น้ำตาลใส่เกลือต้มน้ำตาลใส่เกลือดองเมียนจะสามสี่มื้อก็กินโอ้ย
เขาเจ้าว่า
ต้มน้ำตาลใส่เกลือ
เออ
เอาน้ำเกลือ
ต้มน้ำตาลแล้วเกลือต้มน้ำเกลือแล้วน้ำตาลใส่เพราะมันสีหวานๆสำนึงนะถ้าอยากใส่หวานอย่ามันหวานก็ใส่หลายๆ
อืมมันสุก แบบน้ำสุกน้ำเย็นแล้วป้อนมะขามลง
อืม
อืม
เขาเจ้าว่าปอกมะขามปอกง่ายเขาเจ้าว่าต้มซะก่อนแล้ว
เออ
หน่อยหนึ่งเนี่ย
นั่นน่ะมันยังเป็นอยู่นะ
เออเออมันยัง
เป็นตลอดพี่อ้าย
เป็นตลอดมันมันอยู่ในน้ำเนาะเฮ้ยเนาะ อุ๊ยสะออนเด้ <coughs> เอาถุงยางหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
มะขามหยัง
ถุงยางหกคูณสิบสี่
ต้นมะขามมันก็เป็นมะขามสุกเท่านั้นแล้ว
ถุงยางอยู่เสาผู้ดำมึงจะเอา เจดำสิหลักผักยายเงิง เอาตัวมันขึ้นโคนนะเฮ้ยเออ
ในป่า ในป่าเด้อพี่น้อง
ตอนนั้นแหละ
พี่น้องโอ้ยน่าใช้เสียมนะ เสียมเสียม
เตรียมกดตรงนี้
หลักพักยายเงื้องมาปลูกไว้บ้านหลังสีเขียวกัน
สิสิ สิหลักสิไปจกปลูกไว้บ้านหลังสีเขียวว่าซั่น อือโอ้ย
เอาเสียมน้ำคุดเอาโลดนะ เสียมไปเจอมาใส่
อะติงลิงติงลิงติงลิงติงหนาวบ่ลูกบ่ อ่าขอเป็ดขอไก่ ใหญ่กว่าเฮาตูบคนอีก ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสำบายดีป้าบักนาวเพิ่นดกเลยเนาะ
อืมอืม
ต้นบักนาวเฮาในบ้านนั่น บ่บักนาวสี บ่ทันเป็นหมาก ต้นท่วมหัวแล้วได้หากบ่ทันเป็นหมาก บักนาวสีหน่วยใหญ่ๆนะ อ้าวบักจกขุดบาดนี่เจิงบ่ โพด เออ
เอาก็บ่ได้เอาแต่พักแต่ว่าเอาดินเข้าไปพร้อม
<laughs> เอาทางขี้ดิน <laughs> บ่ได้เอาแต่ผักเอาทางขี้ดินย่อยงง
เอาดินฝุ่นมันจะงาม
อืม
เอาไปทั้งดินหรอกไปปงปลูกไปเลย
อืม อ่ะ เมื่อไหร่พี่น้อง สบายดีสบายด
คันอยากอันตำบักหุ่งใบกระเทียม
ี